Ha, jadi nak lagu mana, nak royak gapo, ha, boleh. Ha, kita tanggung dah, tanggungjawab. Ha, tanggung dengan harga jalan.
คือตอนนี้เรารู้แล้วว่ายังไงก็เข้าไปก็ไม่มี
โทรศัพท์ใคร
Assalamualaikum. Ah, Tiralali sekali lagi nah.
เดินเข้ามาเดี๋ยวมาคุยกับ ทวีพรมาหน่อย
ประเด็นคือถ้าอยู่หน้าแนว
ได้มีสกูมีอะไรของ
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาออกนี่
เข้ามายังถึงไหน
อันดับแรกเหลือมาสักสิบกว่าคนนิดหน่อยพอ ให้เหลือสิบกว่าคนมีโล่ด้วย
ให้ตรงนี้บังคับได้
โอเค
อย่าให้เห็นคนในป่าเยอะๆนะ ไอ้น้องในป่าเสร็จยังเสร็จแล้วถอยไปได้เลยถอยไปบ้างไป เดี๋ยวมันติดรูปเยอะไปชุดดำอ่ะ โอเคโอเคตามนั้นอ่ะนะตามนั้น อ่า
ไม่ใช่เบลไอเบลคนละกับผมเนี่ย ไม่กันไม่เป็นไรน้องแบบถ้าเป็นไม่ได้ก็ ออกมาพูดคุยกัน วางวุธแล้วมาคุยกันก็ได้แล้วมานั่งนั่งคุยกันนะข้างหน้าเนี่ยจะให้ทำไงบอกเลย ถามคำถามคำเดียวน้องตอบเลยว่าจะให้ทำไงบอกเลยนะได้ทุกอย่างนะ ได้เรากลับเราโน่นเรานี่ได้หมดนะแต่ว่าขอให้พูดคุยกันแล้วก็อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นิดเดียวนิดเดียวนะก็ก็ คิดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อตอนนี้ทุกคนก็เอ่อไม่ไม่สบายใจถ้าเห็นเราอย่างเงี้ยโดยโดยเฉพาะเนี่ย เมื่อกี้พี่ไปคุยกับภรรยาและลูกของรอสลีแล้วนะก็ก็ก็ ก็เขาก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงนะเขาเขาก็กังวล ก็ รอสลีก็โตแล้วนะ ก็ตอนนี้เนี่ยออกมานะลูกผู้ชาย นะ เรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ย คดีต่างๆเนี่ยเรายังมีชีวิตอยู่เราต่อสู้ได้นะเราต่อสู้ได้นะ รอสลีนะก็ก็ฝาก
คืออย่างนี้ ผมผมบอกว่าอะไรนะ เจ้าที่เขาไม่อยากทำร้าย แต่ตอนนี้คือที่เขาล้อมมาอยู่เนี่ยเขาไม่อยากทำร้ายเขาอยากจะให้เขาออกมอบตัว นะ เออคือเจ้าหน้าที่ไม่อยากทำร้ายไงนะคือตอนนี้ที่เขาล้อมมาอยู่เนี่ยเขาไม่อยากทำร้าย